สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี ยายติ๋วจ้า มื้อนี้ยายติ๋วมีอาหาร อาหารทางภาคอีสานพื้นบ้านทางภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ กินมันจะกินกับใบชะพูนะคะ อร่อยมากเลย ต้นหอมใบชะพูค่ะ นี่จ้ะ อ่า อ่ายายติ๋วจะหั่นให้ดูชัดๆเลย แล้วก็จะมีพริกนะคะ หมูแหนมจ้ะ อ่า บ้านแม่ติ๋วเอิ้นหมูแหนมเด้อค่ะเด้อ หมูแหนมบ่แม่นหมูแหนม หมูแหนม นอแอมอแหนมจ้ะ นี่จะ แล้วก็จะมีพริกผัด ไอ้หมูแหนมนี่เพิ่นจะหุงข้าวเกษตรนะคะ หุงข้าวเกษตรให้แข็ง แล้วก็เอาข้าวเกษตรไปตากค่ะ ตากให้แห้งเป็นข้าวแห้งนะคะ เฮ็ดยากค่ะ อาหารหากินยากค่ะ อ่า อาหารหากินยากจ้ะ แล้วก็ อืม ยายอยากกินไปนำ เป็นเมนูที่ยายชอบมากเลยจ้ะ แม่ยายติ๋วแต่ก่อนเคยเฮ็ดขายจ้ะ ยายติ๋วเคยเฮ็ดคลิปมาแล้วจ้ะแค่นึงละ นี่นะคะ คั่วข้าว คั่วคือคั่วข้าวคั่วเลยจ้ะ ตากข้าวให้แห้งคือข้าวแห้งเลยนะคะ ข้าวแห้งตากแห้งแล้วเรามาขวดกิ้งอีกจ้ะ ให้มันเป็นเม็ดไผเม็ดมันแล้วก็มาคั่ว อืม กิน กินกับผลไม้นำจ้ะ ยายติ๋วเอาพริกสวนน้องไผว่าส่งให้มาสองเม็ด ยายติ๋วเอ่ออยู่นี่เขาจะจะพริกยาวๆให้เนาะ อันนี้ยายติ๋วซื้อแล้วจ้ะ เพิ่งเคยเห็นหลายปีสองปีละ เพิ่งได้กินเนี่ย แล้วก็จะมาคั่วข้าวคั่ว คั่วแล้วสมัยก่อนนะแม่ติ๋วก็ตำ ตำคือข้าวคั่ว ตำตำตำท่อนท่อนไว้ แล้วก็ข่านี่จะใส่ข่าแก่เด้อค่ะ ข่าแก่ฝานทุบปุยๆแล้วก็มาฟักจ้ะ ใส่ข่าด้วย บ่แม่นข่าอ่อนนะคะ ข่าแก่ แล้วก็จะตำไปแล้วก็เอาข่า เอาน้ำกระเทียมดองจ้ะ ไปต้มใส่น้ำตาล น้ำกระเทียมดองใส่เกลือให้มันนัวๆ ตบโปะปรุงลงให้เย็น แล้วก็ตักค่ะ ข่านี่คั่วแล้วนี่บ่ต้องเอาไปนั่นก็ได้ คั่วแล้วก็เอามาตำใส่กับข้าวพร้อมกันก็ได้จ้ะ นี่จ้ะมันจะมีขาวๆสิมันจะมีข่าจ้ะ อันนี้เพิ่นตำบ่ค่อยแหลกปานใดนี่ แม่ติ๋วเฮ็ดแม่ติ๋วจะคั่วเผลอๆอันนี้เพิ่นบ่คั่วซ้ำนี่ เป็นข่าดิบจ้ะ อืม นั่นแหละ มาแล้วก็มาส่ง ขนมอันนี้ต้องทำค้างคืนนะคะ ถึงจะอร่อย ยามมื้อแลงนี่เราจะมาส่งไว้เลยจ้ะ ปรุงส่งไว้เลย คั่วคนคน ก้นไว้ แล้วก็ต้มหนังหมูจ้ะหนังหมูนี่เขาจะซอยใหญ่แน่หน่อยนึง ซ้ำใส่ลาบเลยจ้ะนี่เห็นป่ะจะมีหนังหมู มา มาก้นเอาหนังหมูซาวใส่น้ำพร้อมกัน หนังหมู ก็อย่าให้มันเปื่อยหลายกับพอดีซ้ำใส่ลาบเลยจ้ะ ซ้ำเขากินกับลาบ แล้วก็เน็กเน็กเน็กไว้ แล้วก็เอาผ้าขาว ผ้าขาวบาง ผ้ามุ้งที่เขาใส่ห่อเขานะ ไปบิดน้ำแล้วก็มาปิดกะละมังนี่ไว้ ตื่นเช้ามาค่อยได้มาโคดขายค่ะมันจะอืดขึ้นนะคะ จาก จากเครื่องกะละมังนี่มันจะเป็นกะละมังเลยจ้ะเขาจะค่อยควัดควัดออก เขาเลยเรียกหมูแหนมจ้ะหมูแหนมจ้ะเขาต้องได้แนมมันเรื่อยๆ แซ่บจ้ะ ยายติ๋วไปเห็นกินมีสองจังหวัดเด้อนครพนมกับหนองคายจ้ะ นครพนมก็มี กินกับใบชะพู ต้นหอมผักชี ไปเด้อบัวไหลเด้อ อันนี้ต้นหอมมันแพงเนาะหนาผล เพิ่นกะ มา ซอยใส่ในนี่เลย มึง ธรรมดากินจะกินจังซี่ได้อจ้ะ ใบชะพูเพิ่นให้มาน้อยๆให้มาหกใบ นี่เห็นบ่อันอันนี้พริก นั่น นี่จ้ะหยุมเลยจ้ะ วิธีกินนะคะ หยุมเลย นี่จ้ะเห็นไหมหนังหมูต้นหอมผักชีพริกก็อยู่ในนี่จ้ะม้วนก็เลยจ้ะมึงเด้อมึง <laughs> ยายสิเฮ็ดให้มึง อืม เยี่ยมเยี่ยม แซ่บ เป็นเมนูอาหารอีสานที่ว่าพื้นบ้านเฮาที่ยายติ๋วชอบที่สุด แล้วก็เฮ็ดเป็นจ้ะ พาลูกไปอยู่กรุงเทพ กินแต่ข้าวเจ้าและข้าวเจ้าเหลือยายติ๋วก็ตากใส่สังกะสีก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บ่มีหนังหมูใส่ก็กินได้จ้ะยายติ๋วเฮ็ด ก็มีน้ำกระเทียมดอง ข่า บ่แม่นข่าอ่อนนะคะใช้ข่าแก่ค่ะ สับสับสับบางๆแล้วก็มาตำ ยายติ๋วจำได้ตอนนั้น แม่ยายติ๋วตำนี่ก็ไปคั่วพร้อมเขาเลยนะคะ หกนาทีละ ยายติ๋วก็เอาหน้าตามาให้มึงนะคะหมูแหนมจ้ะ บ่แม่นแหนมนะคะแหนม ยายติ๋วขอจบคลิปจ้ะยายติ๋วจะกินต่อเพราะว่ากินอันนี้มันต้องกินมุมม่ามหยุมคือยายติ๋วว่านะ <laughs> จะมากินพิถีพิถันบ่ได้จ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจยายติ๋วเอาอาหารแปลกๆมาให้มึงยายติ๋วก็เคยลงแล้วล่ะ แต่มันก็ตั้งแต่สองปีที่แล้วเนาะอืม นี่มาลงอีกมา หมูแหนมจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้าเลิฟๆทุกคนจ้า